คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้ครับผมจะพาพี่ๆนาๆนะครับ มา ดูวิธีการ เตรียมเหยื่อนะครับ การตกปลาหน้าดินนะครับ เราจะผสมเหยื่อแบบไหนนะครับ วันนี้ผมจะผสมให้พี่ๆนาๆได้ดูกัน3แบบนะครับ แล้วก็ จะอธิบายให้ฟังนะครับว่า3แบบนี้ มันเป็นยังไงนะครับ มันดียังไงนะครับ แล้วก็ มีพี่ๆนาๆนะครับ เขาอยากจะดู เขาอยากจะให้ผมเนี่ย ปั้นเหยื่อให้ดูหน่อยนะครับ ว่าผมปั้นเหยื่อแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ปั้นให้ดูนะครับ แล้วก็จะอธิบาย ไปให้พี่ๆนาๆได้รับฟังกันด้วยนะครับผม เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นเหยื่อตกปลา4x100นะครับ เป็นเหยื่อของผมเองนะครับผม ก็พี่ๆนาๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ เหยื่อผมก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วก็จะรวมออกมา เป็นเหยื่อตัวนี้นะครับ ก็จะมี ลำหอมๆนะครับ มีตาลหอม มีมะขวิดซิ่งนะครับ แล้วก็มีปังแยมพร้าวนะครับ ทั้งหมด4ตัวนะครับ ก็จะรวมกันมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครขี้เกียจเอาไปผสมเองนะครับ ก็สามารถ สั่งให้ผมผสมไปให้แบบนี้ ได้เลยนะครับผม มาครับผมเรามาดูการผสม เหยื่อตกปลานะครับ3แบบนะครับผม ผมจะไล่ไปทีละแบบนะครับ ตอนแรกครับเราใส่กันไปก่อนเลยนะครับ ผสมเหยื่อกันไปก่อนใส่ถังกันไปก่อนเลยครับ เหยื่อนะครับ เราซื้อมาแล้วเนี่ย เราไม่ต้องผสมหมดทีเดียวนะครับ เราแบ่งผสมนะครับ ถ้าเหลือเราเก็บไว้ได้นะครับ แต่ถ้ามันโดนน้ำแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้ไม่หมดแล้วเราไปเก็บไว้ไม่ดีเนี่ย โอกาสที่จะขึ้นรานะครับ มีสูงมากนะครับ ใช้แค่ไหนก็ผสมแค่นั้นนะครับ แล้วก็ค่อยทยอยผสมเรื่อยๆนะครับ สมมติว่าเราใส่ลำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำเลยครับ แบบแรกนะครับ ผมจะผสมเป็นแบบฝุ่นนะครับผม เหยื่อแบบฝุ่นนะครับ เหยื่อแบบฝุ่นเนี่ยเราจะใส่น้ำไม่เยอะนะ เราจะค่อยๆทยอยใส่นะครับ แล้วก็กำดูไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับว่าแบบฝุ่นผมเนี่ย ผมจะแค่ใช้มือคนๆเอาแบบนี้นะ เนี่ยแบบฝุ่นนะครับ แบบฟุ้งๆอ่ะเนี่ย ผมจะใช้แค่มือคนนะครับเราจะไม่ขยำอย่างนี้นะครับ นี่แล้วเราก็กำดูนะครับ นี่ครับใกล้ได้แล้วนะครับ น้ำอีกหน่อยหนึ่ง ค่อยๆทยอยใส่นะครับอย่าใส่น้ำพรวดพราดเข้าไปนะครับ นี่ มือคนไปแบบนี้นะครับ เริ่มได้แล้วครับเห็นไหมนี่ อันนี้ คือการผสมแบบฝุ่นนะครับ แบบฝุ่น ดียังไง แบบฝุ่นนะครับ ผมจะเอาไว้ใช้ ตีตอนช่วงเช้านะครับนี่แบบฝุ่นแบบเนี้ย เพื่ออะไร ข้อดีของมันคือหนึ่งนะครับ มันทำให้เหยื่อ ฟุ้งกระจายนะครับแล้วก็ แตกตัวได้ดี เรียกปลาเข้ามาได้ไวในรอบแรกๆนะครับคือ เป็นการดึงดูดปลานะครับแบบนี้นะเนี่ย ตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆแบบหลุดออก แล้วก็กองกันเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อที่จะ เหมือนเป็นการอ่อยปลานะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณ2ไม้แรกนะครับ ตีอยู่ประมาณ2ไม้แรกเท่านั้นนะครับ นี่ครับแบบแรกผ่านไปนะครับคือแบบฝุ่นนะครับ เราเอาแค่แบบกำและตีตะกร้อได้นะครับนี่ครับ มาดูแบบที่2นะครับแบบที่2เป็นยังไง แบบที่2ผมจะผสมเป็นแบบ เหยื่อเหนียวนะครับแบบที่2ผมจะผสมเป็นแบบเหยื่อเหนียวนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีก นี่เพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆผสมนะครับ เหยื่อเหนียวนะครับก็จะมีความ หนึบ มากกว่าที่เป็นเหยื่อฝุ่นนะครับนี่ จะมีความหนึบมากกว่านะครับนี่ จะหนึบเลยครับเหนียวเลยนะเนี่ย จะเหนียวเลยนะครับนี่ เหนียวอันนี้คือเหมาะสำหรับการที่เราเนี่ย ตีแช่นะครับ คือเขาเรียกว่าไง ปลาเข้าช้านะครับถ้าเราไปตีแบบฝุ่นอยู่ ปลามันเข้ามากินช้าเนี่ยเหยื่อมันก็จะละลายออกไปจนหมดนะครับ พอเราตีฝุ่นเสร็จเราก็เปลี่ยนมาเป็นเหยื่อเหนียวนะครับ เหยื่อเหนียว สองแบบผ่านไปนะครับสองแบบผ่านไป มาผสม แบบ ที่สามนะครับแบบที่สามทำยังไงก็เพิ่มน้ำเข้าไปอีกนิดนึง นี่ เพิ่มน้ำเข้าไปอีกไม่เยอะนะครับ แล้วคราวนี้เราจะไม่คนแล้วนะครับคราวนี้เราจะนวด นี่ครับเห็นไหม เราจะกำอย่างนี้เลยนะ เราจะนวด ให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวเลยนะครับ มันเป็นที่มาของคำว่านวดนิ่มนะครับผม นวดนิ่ม นวดนิ่มใช้ในสถานการณ์ที่ ปลาเข้ากินดี นะครับ ปลาเข้ากินดีแล้วนะครับ และเหยื่อเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าไงปลามันก็จะเข้ามา กินได้ง่ายกว่านะครับมันมีความนิ่มมากกว่านะครับ นี่นะครับ ใช้ในสถานการณ์ที่ปลาเข้ามากินเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะตกแบบนวดนิ่มนะครับ นวดนิ่มเนี่ยก็จะแช่ได้ไม่นานเท่ากับ แบบที่สองนะครับแบบที่สองจะอยู่ได้นานกว่านะ แบบนี้ก็จะอยู่ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับผม นี่อันนี้คือเรียกแบบนวดนิ่มนะครับ เพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบตกแบบนี้นะเนี่ยพวกสายปลานิล พวกสายที่เขา เรียกว่าไงเซียนปลานิลทั้งหลายนะครับจะชอบตกเป็นแบบนวดนิ่มนะครับนี่แบบนี้เลยนี่ นิ่มๆเหนียวๆหน่อยๆนะครับนี่ สามแบบจะไม่เหมือนกันนะครับการผสมเหยื่อนะครับ พี่ๆนะคนไหนที่เก่งแล้วก็ ถ้ามองแล้วมันรู้สึกแปลกๆก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมบอกสำหรับ มือใหม่นะครับหรือว่าคนที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจนะครับ ครับผมมาดูการ ปั้นตะกร้อนะครับ ก็ ผมก็จะ มีหลายหลายแบบนะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วแต่สถานการณ์ว่า ปลาวันนี้ เป็นยังไงนะครับกินดีหรือกินไม่ดี มีตัวเล็กเข้ากินเยอะหรือมี ไซส์ใหญ่ๆเข้ากิน มากกว่าตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ กำเหยื่อขึ้นมานะครับกำเหยื่อขึ้นมาแล้วก็วางลงไปแบบนี้ ปั้นปกติครับนี่ เดี๋ยวปั้นแล้วแต่นะครับว่าพี่ๆนาๆจะปั้นทรงไหนก็ได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วผมจะชอบแบบ ทรงแบบกลมๆหน่อยนะ หรือจะปั้นเป็นแบบลีลีก็ได้นี่ถ้าลีลีก็กำมือเดียวนะครับ เป็นลีลีแบบรูปออกรูปไข่ๆหน่อยนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับนี่ นะครับผม ในกรณีที่ ปลาเล็ก มากกว่าปลาใหญ่นะครับ ก็จะทำงี้ครับเจาะรูเลย ปั๊บ ฝัง แล้วก็ปิดอย่างนี้นะครับ มาอีกด้านหนึ่งครับ ฝังนะครับ นี่ครับแล้วก็ปิดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จัดทรงให้เข้าที่นะครับ นี่ครับแบบนี้ครับเสร็จแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วนี่คือ แบบ ที่ ปลาเล็กมากกว่าปลาใหญ่นะครับคือเราต้องซ่อนเบ็ดเพื่อ มีโอกาสให้ปลาใหญ่มันมีโอกาสเนี่ยเข้ามากิน ได้บ้างนะครับเพราะถ้าเรา แบบที่สองนะครับถ้าเราแบบนี้นี่แบบนี้ถ้าเราแปะไปแบบนี้ นะครับ แปะไปแบบนี้เลย นี่ แปะแบบนี้นะครับ แล้วในกรณีที่ปลาเล็ก มากกว่าปลาใหญ่นะครับ พอลงน้ำปั๊บไอ้ตัวเนี้ยหลุดก่อนปลาเล็กเจอปลาเล็กกินก่อนนะครับ นี่ก็เป็น เทคนิคประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนไหนที่ยังไม่รู้ครับ ถ้า พี่พิจารณาไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เอาหมดปลาเล็กปลาใหญ่ก็แนะนำให้ แปะแบบนี้เลยนะครับนี่แปะแบบนี้เลย ไม่ต้องสนใจว่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่จะกินนะครับก็เอาแบบนี้มันเลยนะครับ เน้นกินไว ก็ต้องแบบนี้นะครับแต่ถ้าเน้น ที่จะหาตัวใหญ่หน่อยนะครับก็ต้องฝังนิดนึงนะ กันปลาเล็กเข้ามากินก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในการปั้นตะกร้อของผมนะ ครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆผมเด้งเนี่ย เวลาคลิปใหม่ๆผมลงเนี่ยจะได้ไปเด้งที่ หน้า YouTube ของพี่ๆนานาทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ เทคนิคก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม